ครับเพื่อนๆวันนี้ภารกิจวันนี้เดี๋ยว มาดูแม่ทำกับข้าว ร้องอะไรร้องอะไร หืม นี่ทำกับข้าวนะครัวบ้านๆมีเตาถ่านด้วยควัน ธรรมชาติเลย เป็นครัวแบบไทยแท้ นี่ครับ นี่ก็ตำน้ำพริก ตำน้ำพริก พริกปลาร้า ครับน้ำพริก ครัวแบบบ้านๆ หุงข้าวก็ใช้ ถ่านฟืน ธรรมชาติ
นารุนเรวะดิว
เปิดหม้อดูครับ โอ้ ต้มน้ำแกง ต้มน้ำแกง ในหลานหลานมาครับ
กระป๋องให้ย่าผมนะคะ
ไปซื้อของมาซื้อปลากระป๋อง
นี่นะครับปลากระป๋อง
ซื้อมาทำอะไรปลากระป๋องอะ
จ๋า
ซื้อมาทำอะไร
ซื้อไปทำอะไรปลากระป๋อง ซื้อมาให้ย่าจ้ะซื้อมากิน
มากิน เนื้อวัวซื้อมาไม่กิน
ทางนะเชิญมาแน่นะยินจ้าโอ้ เลย
นี่ครับ
ตบนก นี่ก็เล่น
ตำน้ำพริกปลากระป๋องนะครับ ปลากระป๋อง ปลาสามแม่ครัว ครับ บ้านบ้านธรรมชาติ ครัวธรรมชาติครับแถวบ้าน จริงๆเตาไฟฟ้าก็มีนะครับแต่ว่า ชอบครัวธรรมชาติเปิดโล่ง ไก่ น้องแมว นะครับ ตำกับข้าวด้วยฟืนถ่านธรรมชาติ
เออ เพิ่ง
ใส่น้ำปลาร้านะครับ ตำปลากระป๋องขาดไม่ได้น้ำปลาร้า ทำเองครับปลาร้า ด้านหลังก็จะเป็นสวนนะครับปลูกผักเขียวชอุ่ม แมวกับไก่อยู่ด้วยกันไม่ได้เลย ไก่ก็จะจิกแมว แมวก็จะร้อง อืม แมวจะไม่สู้ไก่ อืม เนี่ย นึกว่าจะไม่สู้ สู้แล้ว ครับไก่จุดธรรมชาติ ไก่ขาว แม่ขาวลูกก็ขาว ไก่ตัวผู้ ไก่ชน ครับ